ถ้าดูจากรูปนะครับมีปัญหาก็คือไขมันสะสมนะครับที่บริเวณคางทำให้เห็นเป็นคาง2ชั้นนะครับไขมันสะสมบริเวณแก้มทั้งสองข้างทำให้กรอบหน้าเนี่ยดูไม่ชัดเจนซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของผู้ชายนะครับคนไข้ท่านนี้นะครับทำเครื่องมาค่อนข้างเยอะนะครับก็คือทำคลื่นความถี่วิทยุประจำปีมาตลอดคนไข้เคสนี้นะครับเรามีการใช้ endolift X นะครับทำบริเวณกรอบหน้านะครับตรงเหนียงนะครับแล้วก็ตรงคาง2ชั้นนะครับซึ่งเราใช้พลังงานนะครับที่กรอบหน้าประมาณ 400-500 จูลแล้วก็ที่เหนียงอีกประมาณ 200 จูลนะครับซึ่งเป็นพลังงานที่ค่อนข้างเต็มที่นะครับในการทำบริเวณใบหน้าส่วนล่างนะครับหลังจากที่ทำนะครับผ่านไป 1 เดือนรู้สึกว่าไขมันสะสมใต้คางลดลงแล้วก็ผิวหน้าดูกระชับขึ้นนะครับกรอบหน้าดูชัดเจนขึ้นครับ